ศิริกัญญาสวดภาวนาให้ทีมดีลภาษีทรัมป์ห่วงจบที่ 18% เศรษฐกิจยังทรุดหนักแนะรัฐบาลเลิกเพ้อฝันหันมาเร่งฟื้น GDP นางสาวศิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคประชาชนได้เปิดเผยค่ะว่าหลังจากที่ติดตามการเจรจาภาษีไทยสหรัฐอย่างใกล้ชิดจนถึงตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าสาระสำคัญขณะที่ดีลกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจึงทำได้เพียงส่งกำลังใจและสวดภาวนาซึ่งได้เตือนค่ะว่าหากการเจรจาจบที่อัตราภาษี 18% จริงตามที่หลายหน่วยงานคาดการณ์ GDP ไทยในปี 2568 ถึงปี 2569 ก็ยังตกต่ำอย่างมากรัฐบาลจึงควรหยุดเพ้อฝันเรื่องผลเจรจาแล้วหันมามีสมาธิกับการเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างจริงจังทั้งนี้เงินกระตุ้นเศรษฐกิจในปี 2568 ที่อนุมัติไป 1.1 แสนล้านบาทใช้ไปแล้วเกือบหมดเหลือเพียง 40,000 ล้านบาทซึ่งยังตกลงกันไม่ได้ว่าจะจัดสรรให้ใครในขณะที่ปีงบประมาณเหลืออีกไม่ถึง 2 เดือนเท่านั้นและปี 2569 ก็แทบไม่มีเงินสำรองเหลือเพียง 2.5 หมื่นล้านบาทในงบปีหน้าจนอาจต้องพึ่งพรบเงินกู้ใหม่ฝ่ายค้านจึงเสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังชี้แจงในกรรมาธิการงบประมาณว่าจะปรับลดงบจากหน่วยงานไหนเพื่อสะสมทุนรับมือเศรษฐกิจในปีหน้าพร้อมย้ำค่ะว่าอาจต้องตัดงบมากถึงแสนล้านบาทเพื่อประคองประเทศจากพายุเศรษฐกิจที่กำลังจะมา